อาเซียนทึ่ง เมืองหลวงเก่าของประเทศไทย ยิ่งใหญ่และสวยงามมาก กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ อาเซียนทึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวยงามและยิ่งใหญ่ พระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลาง และเป็นเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่สำคัญ โดยมีผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดมีมูลค่าสูงเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย และมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน เคยมีชื่อเสียงในฐานะเป็นแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีอำเภอเมือง แต่มีอำเภอพระนครศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการด้านต่างๆ ชาวบ้านโดยทั่วไปนิยมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กรุงเก่า หรือเมืองกรุงเก่า โดยอยุธยาห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 75 กิโลเมตร พระนครศรีอยุธยาเคยเป็นราชธานีของอาณาจักรอยุธยา หรืออาณาจักรสยาม ตลอดระยะเวลา 417 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 1893 กระทั่งเสียกรุงแก่พม่าเมื่อพ.ศ. 2310 ครั้นเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ที่กรุงธนบุรี กรุงศรีอยุธยาก็ไม่ได้กลายเป็นเมืองร้าง ยังมีคนรักถิ่นฐานบ้านเดิมอาศัยอยู่ และมีราษฎรที่หลบหนีไปอยู่ตามป่ากลับเข้ามาอาศัยอยู่รอบๆเมือง จนทางการยกเป็นเมืองจัตวาเรียกว่าเมืองกรุงเก่า ในสมัยจอมพล ป. พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีนโยบายบูรณะโบราณสถานภายในเมืองอยุธยา เพื่อเป็นการฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ประจวบกับปี พ.ศ. 2498 นายกรัฐมนตรีพม่าเดินทางมาเยือนประเทศไทย และได้มอบเงินจำนวน 200,000 บาท เพื่อปฏิสังขรณ์วัด และองค์พระมงคลบพิตร เป็นการเริ่มต้นบูรณะโบราณสถานในอยุธยาอย่างจริงจัง ซึ่งต่อมากรมศิลปากรเป็นหน่วยงานสำคัญในการดำเนินการ จนองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก มีมติประกาศให้ขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นมรดกโลกในวันที่ 13 ธันวาคม 2434 มีพื้นที่ครอบคลุมในบริเวณโบราณสถานเมืองอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถือเป็นจังหวัดที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดมีมูลค่าสูงเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศ รองจากจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรี โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับได้บอกว่า อยุธยาเป็นอีกเมืองที่สวยงามของประเทศไทย สมัยก่อนเมืองหลวงของสยาม นักท่องเที่ยวถ้ามาเที่ยวประเทศไทย แนะนำให้มาเที่ยวอยุธยา เพราะอยุธยาสวยงามมาก แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ใช่คุณพูดถูก ชอบมากเจดีย์ที่นี่เราเจอเมื่อมาถึงจากกรุงเทพโดยการเดินทางริมถนน เราไปเที่ยวอยุธยาหลายครั้งเพื่อดูวัดต่างๆ วัดประวัติศาสตร์และวัดใหม่ และฉันรักอยุธยา ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เป็นอีกเมืองที่ไปกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ วัดวาอาราม สถานที่โบราณ มีซ้ำบ้าง ไปที่ใหม่บ้าง ก็ไม่เคยเบื่อ กรุงศรีอยุธยาคือรากฐานที่สำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับ ได้เข้ามากล่าวว่า พระเจ้าแผ่นดินของไทยขอให้เขมรช่วยรบกับพม่า เพราะรบเองไม่ได้ พอถึงเวลาที่สยามชนะ กับเนรคุณละแวก สยามผู้ไม่รู้จักพอ แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า เขมรเร็วๆนี้ประชาชนในประเทศของคุณ จะเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศของตัวเอง จีนเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยกำลังบริโภคและยึดครองประเทศของคุณ ในขณะที่ประชากรส่วนใหญ่ในประเทศของคุณ พยายามที่จะคัดลอกและอ้างวัฒนธรรมของประเทศไทย จีนค่อยๆกลืนกินประเทศของคุณ ไม่นานเกินรอจะได้เห็นแน่นอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อยุธยาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าจดจำและสวยงามที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า อยุธยาเป็นเมืองโบราณ ซึ่งบางครั้งฉันไปเยือนเพราะค่อนข้างใกล้กับจังหวัดของฉัน รูปภาพนี้สุดยอดมาก อยุธยาเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่มาเยือนประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เกาะเมืองกับโบราณสถาน แหล่งท่องเที่ยวสวยๆ อยากทราบว่าฝ่ายบริหารมีแผนจะเอาสายไฟลงดินไหม ภาพสวยมากแต่พอเห็นสายไฟมันขัดตาจริงๆ แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะคะว่า เข้าใจว่าลงดินในบางพื้นที่ของเกาะแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ก่อนโควิดไปแทบทุกเดือน ขับรถไม่ไกล มีวัดเก่าคู่บ้านคู่เมืองมากมาย เป็นมรดกโลกของยูเนสโก มีร้านอาหารอร่อยเยอะ โรตีสายไหมเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของอยุธยา ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สวยงามมาก ฉันมีโอกาสไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เคยไปนานมาแล้ว ยังต้องขับรถรอบเจดีย์นี้เป็นวงเวียนก่อนจะถึงแยกไปถนนที่ต้องการ ปัจจุบันกลายเป็นสี่แยกไฟแดงแล้ว แสดงว่าผมไม่ได้ไปอยุธยามานานมากแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไปอยุธยาเมื่อหลายปีก่อน เป็นสถานที่ที่วิเศษ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เจดีย์นี้เห็นมาตั้งแต่เด็ก เมื่อรถไฟจากกรุงเทพกำลังเข้าสถานีอยุธยา มองออกไปทางหน้าต่างด้านขวา ไม่ทราบจริงๆว่าเจดีย์อะไร แต่ชอบเรียกว่าเจดีย์กลางถนน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หวังว่าในอนาคตรัฐบาลหรือกรมศิลปากร จะมีแนวทางฟื้นฟูโบราณสถานแบบในญี่ปุ่นหรือเกาหลี ที่ซ่อมสร้างโบราณสถานให้มีสภาพเหมือนเมื่อตอนที่รุ่งเรือง ผมอยากทราบว่าต้องใช้งบประมาณมหาศาล แต่ทุกครั้งที่ไปอยุธยาที่เคยเป็นสัญลักษณ์อย่างวัดพระศรีสรรเพชญ์ พระบรมมหาราชวัง วัดชัยวัฒนาราม อยากให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้งดงามในแบบอดีต หวังว่าในอนาคตรัฐบาลจะมีโครงการบูรณะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เชิงวัฒนธรรมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย จะเกิดอีกกี่ชาติก็ขอเกิดบนแผ่นดินนี้ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ